ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้โอปอพารวยก็มีสายด่วนมาจากเซียนชัยภูมิหรือว่าพามอ้วนนะฮะครับผมพามอ้วนนี่คืออยู่ชัยภูมินะครับ จังหวัดเดียวกับเซียนขานะครับ FC ครับคนละคนกันนะครับ บางท่านอาจจะสับสนนะครับเนาะอันนี้คือพามอ้วนนะครับ FC ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อสายคุยกับพามอ้วนนะครับ ว่าแนวทางงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2565 พามอ้วนมีแนวทางแบบไหนมาฝากพ่อแม่พี่น้องกันบ้างนะครับ ผมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับ เดี๋ยวนะครับ
อ่างวดนี้งวดนี้ให้ต่อต่องวดไปเลยพอ
ฝันเหรอครับพามอ้วน
อันนี้มิ
ครับ
แล้วก็มึงฝันอะไรก็มันฝันแล้วแหละ เขามาบอกว่าจะให้ห้างวดตั้งแต่งวดนี้เป็นต้นไปอีก
จะให้ห้างวดเหรอครับพามอ้วน
สามตัวห้างวดเขาว่างั้น
ครับ
สามตัวห้างวดงวดนี้ให้มาแล้วเลขสามตัว
โอ
หางเดียว
้
แต่นี้
ครับ
ก่อนถึงปีใหม่ก็ห้างวดพอดีหมดปีพอดี
โอ้คือว่าเขาจะให้พามอ้วนมาเนี่ยสามตัวห้างวดใช่ไหมครับผม
ห้างวดห้างวดรอภาษาเนี่ย
ให้มากี่งวดแล้วครับ
เพิ่งให้งวดแรกเองงวดแรกเองเพิ่งในงวดแรก
งวด งวดนี้งวดแรก
งวดแรกงวดนี้เป็นว่าจะให้แต่แต่งวดนี้ไปจนถึงเดือนธันวา
ครับ
สามสิบธันวาให้ห้างวดพอดี
อืม ให้จนถึงเดือนธันวาใช่ไหมครับห้างวดเนี่ยสามตัวเนี่ยครับผม
ตัวห้างวด เออตั้งต้นปีใหม่เออพอปีปีใหม่ปีหน้าเอาเอากันใหม่
คือเป็นเป็นเพื่อนของพามอ้วนเหรอครับ
ไม่นางฟ้าเลย
อ๋อ เป็นเป็นเป็นเลขนิมิตเป็นเลขนิมิตเหรอครับพามอ้วน
นางฟ้าเลย เออได้ที่ไม่นางฟ้ารับแลเขามาให้ไว้จะให้ห้างวดในสิ้นปี
โอ้ครับผม
ทีนี้เดือนธันวาคมเราสามครั้งนะพี่ยังไม่รู้เลยว่า ว่ามันมีสามครั้งเขาบอกเขายังรู้ก่อนเราอีกอะ
ครับ
แต่ที่ร้อยปีมีวันที่หนึ่งธันวาสิบหกธันวาใช่ไหมล่ะ
อืม
นั่นสามสิบธันวาเราสามครั้งเดือนเนี้ย
ครับผม
เดือนธันวาเราสามครั้งเพราะเป็นปีใหม่ออกก่อน
ครับ
แต่เรายังไม่รู้ถึงเขาเลย
อืม
เขาให้มาแล้วเองวันนี้ก็ให้มาแล้วหางเดียวก็เลยบอกว่า หางเดียวก็เสียวได้ก็เอามาเลย
หางเดียวก็เสียวได้
เอามาเลยเดี๋ยวเขาเลยบอกว่าถ้าไม่ให้ก่อนเดี๋ยวจะไม่เก่งก็ว่างั้น เออคุย
ก็คือ
ถ้าไม่คนนี้จะไม่เจ๋งมาเลย
สามตัวห้างวดติดนะครับความอ้วนเนาะ
เออสามตัวห้างวัดติดลองดูว่าห้าห้างวัดติด
ครับ
เออวันนี้ให้มาแล้วสามสี่จุด
สามสี่เจ็ด
อ่าตัวเดียวแค่นั้นแหละ บน
บนอย่างเดียว
ให้ให้ลูกเพจตัดสองตัวด้วย
ครับผม เอาเมื่องวดเมื่อกี้ถูกไหมครับความอ้วน
อ่าก็ถูกก็คือเก้าเก้าหกหนึ่งนะ
หางเดียวเหมือนกัน
เออหางเดียวเหมือนกันเก้าหกหนึ่งเขาไม่ตัดสองตัวมันถูกน้อยคนถูกทั้งพิษณุโลก
อืม ก็มี FC โทรหาอยู่นะครับความอ้วนเนาะ
เออมีเรื่องก็ให้ไปทางไกลไงแบบว่าเขาโทรหาหาหามาแล้วก็เลยบอกว่าเก้าหกหนึ่งเด้ออะไรว่างั้น
ครับ
แล้วทางกรุงเทพมีสามสี่สายมันโทรมาเอา
อืม แสดงว่าถูกกันเยอะเหรอครับความอ้วน
เรื่อง เออหลายหลายหลายคนอยู่เมื่อคืนก็โอนตังมาให้อยู่คนละห้าร้อยบางคนละพันเมื่อคืนน่ะ
โอ้ ครับผม
โอนมาให้เมื่อคืนนี้ก็เออชื่อหลายชื่ออยู่
อืม
ขึ้นมาก็ตกใจก็เลยอวยพรให้เขาไปให้ถูกเป็นเศรษฐีเด้อก็เลยว่างั้น
ครับพามอ้วนก็อยู่ชัยภูมิเนี่ยนะครับเนาะ
ครับ
ตอนนี้
เออเชิญ
โอ
อืมอ้ยู่อยู่หม้องใดของชัยภูมิ
น้ำน้ำท่วมนะ
อยู่อำเภออะไรครับพามอ้วนครับผม
ค่ะ
มี FC ถามหา
อำเภอเมืองเลยอำเภอเมืองเลย
อยู่ในอำเภอเมืองเลย
โอ
เอออำเภอเมืองเขตอำเภอเมืองเลย
้
โอ้
ออกจากเมืองไปสิบสี่โลทางไปอำเภอหนองบัวแดง
ครับผม
อ่า วัดเปี่ยมเทโรธรอยู่ซ้ายมือวัดป่า
ครับ
พอออกจากชัยภูมิมันจะเขียนว่าทางแยกหนองบัวแดงไปตัดแต่ทางไปตัดโตนน่ะ
ครับผม
มันเขียนแยกทางหนองบัวแดงอำเภอหนองบัวแดงก็เลี้ยวไปเลยเลยวิไลสงฆ์วิไลสงฆ์อยู่ขวามือ
น้ำบ่ท่วมบ่
อืม
นี่ศาลใหม่ศาลใหม่ชัยภูมิ
ค่ะทั้งคน
น้ำท่วมไหมครับความอ้วนช่วงนี้
อยู่ขวามือ มาท่วมเลยชัยภูมิเช็คเอวนะ
โอ้
ที่ที่วัดความอ้วนไม่ร่วมหรอกที่นั่นน่ะ
อืม
ครับ
ที่ชัยภูมิตัวเมืองท่วมเป็นเอวนะยังไม่แห้งเลยเนี่ย
ครับผม
ยังนั่งอยู่เลยยังเต็มอยู่เลยเนี่ยตอนนี้ยังไม่ว่าจะออกไปวัดยังไปไม่ได้เลยเนี่ยตอนนี้ออกมาข้างนอกน้ำท่วมกลับไปไม่ได้เนี่ย
อืม
ตอนนี้อยู่อำเภอจตุรัสอยู่ช่วงเนี้ย
ครับผม
ก็จะกลับไปวัดไปไม่ได้ไปที่สำนักแล้วนะโอ้
ครับ
พาหมูโทรมาพาหมูโทรมาว่าเอาไม่เข้าวัดเลยเข้าไม่ได้ด้วยไปไม่ได้มันก็ขี่เรือบินไปเลยว่างั้น
ครับผม ก็
เออรีบรีบรีบออกสามตัวเลยนะ
มีตัวใดก็กันแน่
ย้ำตัวเลขอีกสักรอบนะครับความอ้วนครับผม
สามตัวแหละสามตัวไปเลย
ย้ำย้ำอีกรอบหน่อยครับ
สามเจ็ดสี่
สามเจ็ดสี่
ให้ทีละงวดไปก่อน
ครับ คือจะให้มาห้างวดใช่ไหมครับ จนถึงสิ้นปี
เออ เออแต่เขาจดให้ไว้หมดแล้ว
ครับ
เขาจดเป็นห้างวดไว้หมดแล้วสามตัวสามตัวจดไว้หมดแล้ว
ก็คือมาจากเมืองลับแลใช่ไหมครับ
เออเขาให้ไว้เลยเขาให้ไว้เลย
ผู้หญิงเหรอครับพามอ้วนที่มาเนี่ยฮะ
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงที่เคยให้แหละ
โอ้ครับผม
เมื่อแล้วก็มาให้เขามาเดินมาแล้วมาให้ว่าเก้าหกหนึ่งอ่ะจะเอาไม่เอาไว้ช่างก็โยนทิ้งเลยก็เดินหนีเลย
อ๋อ
เก้าหกหนึ่งซื้อบนงวดสามแปดมันเลขซ้ำง่ายเลขออกสามแปดสองที่อะไรความก็ดูให้เขาให้ตัวเก่าตัวเก่าให้จะไปซื้อเอาคนว่างั้น
ครับ
แล้วเขาก็โกรธแล้วมันเขาเลยเดินหนีเลยทีนี้เขาเอาหกเก้าหกหนึ่งมาโยนให้แล้วจะเอาไม่เอาไว้ช่างมันเขาก็วางทิ้งไง
โอ้งวด งวด งวดเมื่อกี้ให้มาเก้าหกหนึ่ง
เออเก้าหกหนึ่งแล้วก็มันจะออกไม่ออกน้อยก็เลยโบทางไกลไป
ครับ
ลูกเศษที่ที่ที่หลายที่ห้าร้อยกว่าคนก็เลยไม่กล้าให้ ก็เลยให้ทางไกลที่เขาโทรมา
ครับผม
อยู่คนที่สู่โลกด้วย อย่างที่จิตด้วยสุคนสวรรค์ด้วยมันโทรมาเอา
ครับ
เออโทรมาเอาก็เลยให้ไปทางไกลเลยไปเก้าหกหนึ่งเก้าหนึ่งหางเดียว แล้วให้ไปทางชลบุรีเขาไม่ซื้อเขาปิดรับหวยพามอ้วน
อืม ครับ ครับผม
ชลบุรีเขารู้หวยพามอ้วนเก้าหนึ่งเขาไม่รับเลยเขาไม่ขายด้วย
อืม
มือใหญ่
ครับ
ก็ซื้อพามอ้วนตัวสี่ร้อยห้าร้อยซื้อเพิ่มให้ไอ้นี่ซื้อเก้าหกหนึ่งไปโอ้โหเขาปิดรับหมดเลยเขาไม่ขายครึ่งเขาก็ไม่ขาย
อืม
อืม
เขาปิดเขาไม่ขายเลยชลบุรี
คือถ้าเจอเลขพามอ้วนนี่เขาไม่ขายให้เลย
เขาไม่ขายเลยชลบุรีก็จะไม่ขายเลย มันออกสองตัวทุกงวดนะออกมาทุกทุกงวดนะโอปอแต่มันไอ้เจ็ดสองเจ็ดสามอะไรสามสองอะไรน่ะเข้ามาน่ะ
เป็น ครับ
เลยถึงเข้าสองตัวมาไง
เอ้าพามอ้วนครับ สมมุติว่าเขาให้มาสามตัวอย่างนี้แล้วมันจะมีโค้งสุดท้ายอีกไหมครับพามอ้วนครับผม
ผมสุดท้ายไม่มีล็อกขอให้ความอ้วนมาให้ตัวเดียวไปเลย
ให้ตัวเดียวไปเลย
ให้ตัวเดียวไปเลยตกงวดไปเลยทับงวดทับงวดไปเลย
สามเจ็ดสี่ตัวเดียวตัดเล่นเอา
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวไปเลย
อืม ครับผม
ของปู่เล็กปู่เล็กให้มาก็งวดแล้วปู่เล็กให้มา อ่าเก้าหกสี่ของปู่เล็กอ่ะ
อ๋อ ปู่หางเดียวนั่นแหละครับ
โอ้ปู่หวังเดียวก็ให้เก้าหกสี่
ครับผม
ผม ผมบอกว่าเก้าหกเดิน
โอ้ ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับเนาะ
คนละตัว ทีนี้ทีนี้โอปอไอ้ที่เบิกทรัพย์ก็นัดสัมภาษณ์วันออกไงที่ไม่ได้โทรมาทีนี้ปู่เล็กก็เลยอายกให้ความพูดบอกให้เขาด้วยเด้อว่างั้นถ้าโอปอโทรมาน่ะว่างั้น
ครับ
รับปากว่าเออโอปอโทรมาจะบอกให้หรอกว่าของปู่เล็ก
โอ
เก้าหก้สี่
ครับผม
ของเขาเก้าสี่เข้าหลงตัวละ
ครับ
ถึงวันนี้ยังไม่ให้มาเมื่อวานคุยกันยังไม่ได้
อืม ครับผม
วันนี้ยังให้มาอยู่แต่แต่ยังไม่ได้หรอก
ครับเอา
แต่แกก็ยังยุ่ง
ก็ต้องขอขอบคุณพามอ้วนนะครับผมสำหรับแนวทางเลขรับแลนะครับผมสามเจ็ดสี่นะครับเนาะ
เออ เออเออเออ โอ เคโอเคอ่าโอเคโอเคโอเค
ครับขอบ
แล้วกระถารู้ตัวนะกระถาที่ให้ไปอ่ะ
ครับผม <laughs> คาถา
มันมัน ถึงว่าไปแล้วมันไม่ได้มันก็เป็นกระถาจักรวาลครอบจักรวาลกระถาที่เงินด้วยน่ะ
คาถาเมืองรับแลใช่ไหมครับพามอ้วน
เออกระถาที่มือเราเลยได้ให้ไปโสสารที่มาน่ะมันเป็นกระถาดูดดูดเกิน
ครับครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพราหมณ์อ้วนนะครับผมหรือว่าเซียนชัยภูมิเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่เซียนขานะครับ FC ครับผมเป็นพราหมณ์อ้วนนะครับเป็นเซียนชัยภูมิเหมือนกันนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้หางเดียวนะครับ374นะครับผม374 หางเดียวครับไม่มีโค้งสุดท้ายนะครับผมสำหรับพราหมณ์อ้วนเซียนชัยภูมินะครับผม ครับก็ต้องขอขอบคุณพามอ้วนนะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ